ผมเป็นศิลปินนะฮะ
อุ้ย
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ ใช่ทำเพลง
อ๋อเสียงเพราะค่ะ
เพลงอะไรคะเผื่อหนูเคยได้ยิน
เฮ้ย มีตีรันฟันแทงอีกเคยแล้วนะครับแล้วก็มีเอโดนมาก่อนอะไรพวกเนี้ย หัวเราะอะไรฮะเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะครับ
เชื่อหนูไม่ได้ไม่เชื่อ
ขอชื่อช่องได้ไหมคะหนูอยากดังหนูจะเป็นคนดัง
หนูอยากดูบ้าง
เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องถ้าอยากดังไม่ต้องขอชื่อช่องหรอกชื่ออะไรสองคนเนี่ย
ชื่อกอยค่ะ
ชื่อกีตาร์ค่ะ
กีตาร์เหรอ <laughs> พอดีพี่เป็นดนตรีพี่ชอบดูกีตาร์เลยอะ <laughs> ไม่ไงคืออย่างเงี้ยฮะขอวาร์ปให้คนดูเลยได้ไหม
ค่ะตอนนี้
มันมีคนขอได้วยเหรอ
ฟันสวยกันทั้งสองคนเลยอะทำฟันที่ไหนอะ
คลินิกทำคลินิกค่ะ
ทำที่คลินิกนะครับนะคือพี่ก็เคยไปทำฟันที่อู่รถแล้วฮะแต่ว่าเขาบอกว่า
เขาไม่
รับทำฟันแต่ออปติมัสนะครับใช่ถ้าอู่รถอ่ะ ใช่งัดฟันออปติมัสอย่างเดียวใช่คำถามเดียวมีแฟนเนี่ยเอาดีๆนะเพราะว่าแฟนคุณอาจจะดูอยู่นะ
โอ้ โสดโสด
โสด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 
แฟนดูอยู่นะถ้าแฟนดูอยู่ซวยนะ
เราโสดนะคะเราไม่เคยมีแฟนเลย
คนที่ไหนนะเนี่ย
คอราชสีมาค่ะ
คนโคราชบ้านเองอะ
ใช่
เฮ้ยคนบ้านเดียวกัน
จริงปะ
จริงเหรอ
จริง
อุ๊ย
เฮ้ยอยู่อำเภออะไรคะ
มีคนเข้ามา
อำเภ
อุ้ยพี่หนูเชื่อเลยว่า
อพิบูล
พี่พูดอยู่ไหนอ่ะพี่พูดอยู่ไหนวะ พี่พูดคนก็ได้
พิบูลไงใกล้ๆโคราชไง
คือที่ไหน
ไม่รู้จักเหรอน้องอยู่โคราชไหนเนี่ย
อยู่ปากช่อง
แล้ว ไหนแม่น้องไม่รู้จักน้องอยู่ปากช่องช่างมันเถอะน้องไม่เป็นไรคือว่าคุยเรื่องอื่นดีกว่านะตอนนี้ยังเรียนมหาลัยอยู่ฮะ
ใช่
เรียน
ปีสุดท้ายแล้วเหรอ
ปีสุดท้ายแล้วค่ะ
ใช่ปีสุดท้าย
เรียนคณะอะไรกันคะเนี่ย
กายภาพ
กายภาพบำบัดค่ะ
<laughs> พี่หาอยู่เลยน้อง คือทุกวันเนี้ยพี่กายภาพทุกวันเลยใช่
ว่า
จริง
จริงจริงพี่กายภาพทุกวันเลยคือแบบพี่อายุก็เยอะแล้วแต่แบบคนดูพี่อ่ะพยายามให้พี่กายภาพทุก5
พี่ทำอะไร
นาทีแต่พี่ก็จะตายห่าทุกวันเวลาทุกชั่วโมง
วันนี้ผมแข่งบอลแล้วผมบอกเพื่อนว่าผมคืออีโก้อิดเพื่อนไม่ให้ผมลงผมผิดไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเนี่ยเหมือนเราเหมือนเคยเห็นเธอใน TikTok เลยอะ
ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่
จริงเหรอ
แต่พี่หน้าเหมือนลุงเอมากนะใช่ไหม
เออ มึงเอไหนอ่ะ
<laughs> เอาทำไมพี่ไม่รู้จักเหรอ
ใครอ่ะไม่คุ้นเลย
ลุงเอไงลุงเอ
ไม่รู้จักไม่เคยได้ยินเลย
อันคิ้วพี่ของจริงไหมอะของจริงไหม
พี่ไปสักคิ้วมาน้องอย่าบูลลี่คิ้วพี่แล้วกัน <laughs> เมื่อก่อนพี่เป็นคนคิ้วบางแล้วก็ผมบาง
มันไม่ใช่ อันนั้นมันขนคิ้วจริงๆเลยไหมน่ะ
ขนคิ้วจริงครับแต่ว่าก็พี่ไปสักเพิ่มมาด้วยแล้วน้องชื่ออะไรเนี่ย
หนูชื่อจุ๊บแจม
ถามจริง
จริง
จุ๊บแจ๊บเลยตั้งแต่เกิดเลย
ไม่ชื่อแจมเฉยจุ๊บแจมนี่ฉายา
อ๋อแต่ว่าแม่ตั้งชื่อแจ๊บ
แจม
แจมแจมสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยแจม
ใช่แจม
เฮ้ยน้องมีรักยิ้มตรงนี้ด้วยว่ะ
ไม่มีอันนี้มันเป็นข้างเดียวเฉยอืม
เอาเหรอรักยิ้มข้างเดียว
อืม
เหมือนจะรักเธอข้างเดียวหรือเปล่านะ
ใช่แย่มาก
อายุ ขออนุญาตถามอายุเลยดีกว่าอายุเท่าไหร่ครับ
หนูจะ15แล้ววันที่10อวยพรวันเกิดให้หน่อย
Birthday นะครับนะน้องนะ
ขอบคุณ ค่ะ
Happy Birthday นะครับมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็ไปขอพ่อแม่น้องนะครับเพราะว่าพี่ก็ไม่มีตังค์เหมือนกันใช่ ตังค์ไม่มีพี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> น้องมี TikTok ป่ะ
มีหนูมีหนูมี
ไหนขอชื่อ TikTok น้องหน่อยดีกว่า
พี่เขียนจุ๊บแจมเลย
ผู้ติดตามเป็นหมื่นเลยอ่ะเฮ้ยแต่แม่นอนหน้าน้องแปลกๆอ่ะ
นาน <laughs> อันนั้นตอนมหนึ่งตอน
จริงเหรอโอ้ยหลายปีแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวนี้โตเป็นสาวแล้วจริงๆอ่ะพี่ไลฟ์อยู่จริงๆนะ
ใช่ ใช่เหรอ
ใช่น้องรู้อยู่ไหม
พูดจริงปะเนี่ย
น้องจะทำเป็นแบบพี่ปลอมตัว อันนี้พี่จริงๆน้อง
ของจริงเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เอาหน้าไว้ใกล้พี่เอาหน้าไว้ใกล้ จริงปะเนี่ย
ย้ายหน้าพี่จะรู้จอไปเลยไหมน้อง
ได้เอามาเลย
โอเคพี่ไปก่อนดีกว่าน้องเจอกัน
ค่ะ
สวัสดีครับน้องกูปลอมตัวไม่เหมือนขนาดนั้นน่ะน้องกูถามมึงหน่อยดิขอดูใกล้ๆอีกอ่ะกูกลัวอย่างเดียวนะอีเหลืองจัดอะไรเงี้ยกูโดน donate เยอะบางทีแบบเอาหน้ามาใกล้ๆนี่กูแบบ เสียงในหัวอีซิริลอยมาจริงๆนะเอาหน้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะอีสกปรกอะไรเงี้ยคือแบบกูระแวงจริงๆนะตอนกูเอาหน้ามาใกล้ๆอ่ะเพราะกูโดนบ่อยไง donate อ่ะกูแบบ เอาหน้ามาใกล้ๆนี่กูแบบระแวงชิบหายเลยอ่ะ สักพักอีอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะเฮ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่เหล็กโลโซ
รู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยใช่เหรอคะโอ้โห พี่นี่มีกีตาร์ด้วย
เอาอย่างเงี้ยพี่ขออนุญาตเล่นเพลงจีบสาวได้ไหม
ได้หนูแบบอยากเดินจริงมากเลยนะคะ
น้อง จริงเหรอน้องมีแฟนยังอ่ะ
ไม่โอ้โหหน้าอย่างนี้ไม่มีค่ะไม่มี
เฮ้ยอย่าใช้คำว่าหน้าอย่างนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่ถามได้ไหม
น้อย 14
เท่าไหร่นะ
14
มองตาสิพี่จ๊ะ มองตาพี่อยู่ไหมจ๊ะ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ เฝ้าห่วงห่วงลูกยามหลัง เมื่อยังนอนเปล น้องมีวาร์ปไหมฮะ
ว้าวไอจีเหรอคะ
ชื่อน้องอะไรเนี่ย
หนูชื่อข้าวตังค่ะ
ข้าวตังเหรอแต่ถ้าพี่คุยกับน้องมากๆพี่อาจจะได้กินข้าวแดงอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่แต่ให้คนอื่นติดตามดีกว่าแบบชอบผลงานอะไรเนี่ยเผื่อลง
ไม่พี่จริงๆคนเราเนี่ยมันสามารถพูดคุยกันได้เรา
มันคุยไม่ได้หรอก14คุยไม่ได้เชื่อพี่เถอะ
ไม่พี่ลองปรึกษา
มันคุยไม่ได้พี่เชื่อพี่เห็นมาหลายเคสแล้ว
ทนายดูค่ะอาจจะคุ้มหรือ
ทนายบอกกูไปตั้งแต่รู้อายุแล้วทนายไม่รับตั้งแต่อายุแล้ว
เฮ้ยแต่จริงๆพี่ไม่ใช่พี่เสกแต่พี่เป็นพี่โป่งป่ะ
ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวัสด ไอ้เธอมันคือปีศาจสุดเซ็กซี่ เธอกินผู้ชายเป็นอาหารแล้วอันตรธานไปในยามลาตรี
เจอหน้าพี่ครั้งแรกหนูแบบโอ้โหแบบชอบมากผู้ชายที่มีสไตล์ของตัวเองแบบว่าตัดผมสั้นแล้วใส่หมวกอะ
ตัดผมสั้นอะไรผมยาวเป็นกิโลขนาดนี้
<laughs> ไม่ผมมันเลยว่าตัดผมสั้นแบบสั้นเนี้ย
ไม่ถ้ามองดาราสักคนที่เหมือนพี่อะน้องให้เหมือนใครอะ
เหมือน
คิดดีๆ
เหมือน <laughs> เหมือนพี่เอสุภาชัย
เหมือนอะไรนะ
<laughs> พี่เอสุภาชัย
พี่ไม่ได้ขายพะโล้น้องพี่
พี่มันกางตูดพี่ไรอยู่ พี่กางเกงเข้าดักเลย
อะไรนะครับ
กางเกงเข้าดักเลย
กางเกงเขาวินนะใช่
อ๋อ อืม เชี่ยครูสลา ครูสลา
เอาจริงๆถ้ามองซ้ายเหมือนใคร
มองซ้ายเหมือน พี่เอ
น้องอย่าไปหลุดที่เอาดีๆ
มองซ้ายเหมือนณเดชน์
มองขวา
ติ๊กชีโร่
มันไม่ได้ใกล้กันเลยเนาะ ซ้ายหน้าเดียขวาติ๊กชิโร่
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะณเดชน์ นุ้ยเชิญยิ้ม
เฮ้ยดูดีๆน้องก็ทางซีเกตคล้ายๆพี่นะเอาดีๆนะ เอาดีๆนะพี่เริ่มสังเกตแล้วเดี๋ยว
ใช่เหรอ ไม่เหมือนเหมือนเหรอ
เฮ้ยลูกพ่อ
พี่อ๋อ
ลูกพ่อ
โอ้ยหนูโดนละ
น้องก็ตั้งทางซีเกตเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ย
กูสร้างเนี่ย
ชัดเลย
เออ
เฮ้ยเนี่ย
พี่มันไม่ใช่
ใช่ อย่าปฏิเสธความเป็นซีเคร็ตของเรา เดี๋ยวนะพอกูบอกเขาคางเหมือนกันมึงบอกกูบูลลี่ แต่มึงด่ากูมา1 ปีเต็มตั้งแต่กูเริ่ม stream คางซีเกตหน้าซีอูเหมือนซีดานไม่เป็นอะไร กูแค่บอกน้องเขามีคางเหมือนกูมึงบอกกูบูลลี่เขาแต่มึงด่ากูมาแรมปีทุกวันทุกวินาที เกี่ยวกับคาง donate หนึ่งอ่ะวันหนึ่งอ่ะประมาณ100
ถูก
กว่า donate 200 donate ขั้นต่ำน้องรู้จักอีมิเนมไหม
อะไรคือเนม
อีมิเนมแรปเปอร์ชื่อดังอ่ะเป็นนักร้องฝรั่งชื่อดังอีมิเนมอ่ะคางแบบนี้เหมือนกัน
อิมิเนม
ส่วนใหญ่อ่ะ
ร้องเพลงอะไรอ่ะอิมิเนม
อันได้แค่มีเนมไอมีเนมมาเปล่าไอมีเนมมาเปล่าไอมีเนมหรือเปล่าไอมีเนมใช่เปล่า ประมาณเนี้ย I am Eminem I am Eminem ใช่เปล่า Eminem หรือเปล่า
เดี๋ยวหนูลองไปเปิดฟังดูค่ะ
ไปลอง search ดูนะคางเขาแบบเนี้ย
ได้ค่ะได้ไม่เอาผ้ามาผ้าแล้วหรอคะแบบมันจะได้เหมือนครูสลา
น้องไม่เอาพี่ไม่ได้อยากเป็นครูสลาครับ
พี่อยากเป็นอะไรอะ แบบพี่อยากเป็นอะไรในดวงใจพี่อะ
บอยปกรณ์
ฮะ
บอยปกรณ์
ไปปะอ๋อพี่ก็เหมือนอยู่นะ
เหมือนอะไร
บอมปะกอย
ปอมปกรณ์
โอ้ยพี่เหมือนผู้หญิงอะ
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงๆก็น่ารักนะเนี่ย
แสดงว่าหน้าพี่สวยอะดิ
ดูดิจริงสวยจริงนะเนี่ย ถ้าหนูตั้งไว้พูดชื่อผู้หญิงให้พี่หนูตั้งชื่อหนูหิน
หนูยินเหรอ
ใช่ หนูหินเห็ดหูหนู
<laughs> พี่ไม่ใช่เห็นหนู
ใครคิดว่าหนูน่ารักกดไลค์ให้ลุงเอหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวให้มันดูดิว่าใคร
ใครคิดว่าลุงเอค้างซีอุยกดไลค์ให้หน่อย
นี่มาคางซีอุย